ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาทำเมนูคะน้าปลาเค็มกันนะครับผม แต่ต้อมจะใส่หมูสับด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยชมนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคการทอดปลา การล้างปลาด้วยนะครับผม ก็จะเป็นปลาอินทรีเค็มนะครับเพื่อนๆ อ่านะครับ นี่ครับ อ่า พอเสร็จแล้วก็โรยด้วยสิ่งนี้นะครับ อ่า ทำให้แต่ละคำนี่กรุบกรอบนะครับเพื่อนๆ อ่า นะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ อ่าปลาก็เป็นเมนูที่หาทานยากนะ ลองไปทำทานนะครับ เป็นสูตรพิเศษนะครับ ไม่เหมือนใครเลยนะครับ อ่า วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะมีปลาอินทรีเค็มนะครับ เลือกชิ้นสวยๆมานะครับเพื่อนๆ อ่า แล้วก็คะน้าต้นอวบๆมานะครับ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ และต้อมก็ใช้ อ่า ปลาอินทรีเค็มสามชิ้นนะครับ แต่ว่าไม่ทำหมดนะ ไม่ทำหมดนะครับ อ่า คะน้าเมื่อมาถึงบ้านก็แช่น้ำนะครับ นานๆนะครับผม ส่วน ปลาอินทรีนะครับ เราก็เอาน้ำใส่เกลือนะครับ แล้วก็แช่เขานานๆหน่อยประมาณสักสิบนาทีนะครับ จากนั้นก็เอาขึ้นมานะครับ ซับให้แห้งนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราแช่น้ำเกลือ เพราะว่า ความเค็มของเกลือจะดูดซับความเค็มของ ปลานะครับ ออกจากเนื้อปลานะครับ จะทำให้ปลาไม่เค็มมากนะครับเพื่อนๆ อ่า แล้วก็มีเนื้อหมูติดมันนะครับ อ่า ประมาณสักครึ่งกิโลนะครับเพื่อน ส่วน อ่า อันนี้ก็คือกระเทียมกลีบ อ่า ใช้เยอะหน่อยนะครับผม เราจะเอาไปเจียวด้วยนะครับ แล้วก็พริกแดง อ่า พริกแดงจินดานะครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยนะครับผม แล้วก็ ซีอิ๊วขาว อ่า แล้วก็ซอสแม็กกี้ ซอสปรุงรสฝาเขียวและฝาเหลืองนะครับ อ่า พริกไทยป่น น้ำตาลทรายนะครับ แค่นี้เองนะครับผม อ่า นะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ แช่ ปลาในน้ำนะครับ ที่เราใส่เกลือลงไปนะครับ อ่า แช่ทิ้งไว้เพื่อดูดซับเอาความเค็มออกนะครับเพื่อนๆ อ่า เพราะว่าปลาอินทรีมันจะมีความเค็มนะครับ แล้วก็บางบางเจ้าเขาก็อาจจะฉีดยานะครับ กันแมลงไว้นะครับเพื่อนๆครับผม อ่า ส่วนกระเทียมนะครับ ก็ อ่า บุบหรือว่าโขกนะครับ พอหยาบแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบคลุกเคล้านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะครับเพื่อนๆ อ่า นะครับ ส่วนคะน้าก็หั่นส่วนของก้านออกนะครับ ไว้ต่างหาก ใบไว้ต่างหากนะครับเพื่อนๆ แล้วก็โขกพริกแดงจินดากับกระเทียมไว้ต่างหากด้วยนะครับ ในถ้วยนี้นะครับผม อ่า ขั้นตอนแรกเรามาทำการเจียวกระเทียมกันเลยนะครับ อ่า ใส่น้ำมันลงไปนะครับผม แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมเหลืองนะครับเพื่อนๆ นะครับ ใช้ เรียกว่าใจเย็นๆหน่อยนะครับ สำหรับการทำเมนูที่ เรียกว่าทำให้คนในครอบครัวทานเนาะนะครับผม อ่าเหลืองเหลืองแล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับ อ่าจะมีความเหลืองกรอบนะครับผม อ่าเก็บไว้ใช้วันต่อไปก็ยังกรอบอยู่เลยนะครับเพื่อนอ่าจากนั้นก็น้ำมันไม่ต้องทิ้งนะครับน้ำมัน ทำการทอดปลาอินทรีเลยนะครับ ปลาอินทรีเค็มนี่นะครับผมเอาไปคลุกด้วยแป้งทอดกรอบด้วยนะครับผมแล้วก็เอาลงมาทอดในน้ำมันนะครับ นี่ครับใช้ไฟกลางนะครับ อ่านี่ครับกระเทียมนะครับเมื่อเจียวเสร็จก็เอารองในกระดาษอเนกประสงค์ด้วยนะครับ ดูดซับความมันนะครับเพื่อนๆครับผม อืมหอมมากครับหอมมากใครที่ชอบทานปลาอินทรีเค็มนะครับ เป็นเมนูประหยัดอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำไมไอ้ต้อมถึงเรียกว่าประหยัดนะครับเพราะว่าทำเองทำเองมันประหยัดเพราะว่าซื้อเขาทานมันแพงแล้วก็รสชาติก็ไม่ได้ดั่งใจด้วยนะครับเพื่อน ที่สำคัญต้องสะอาดด้วยนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับอ่าเอาใส่กระชอนหรือตะแกรงไว้นะครับให้สะเด็ดน้ำมันแล้วจากนั้นก็เอาไปวางไว้บนกระดาษอเนกประสงค์นะครับขั้นตอนต่อมาเรามาอ่าทำการอ่าผัดหมูเลยนะครับ หมูสับวันนี้ต้อมก็เอาไปปั่นนะครับเอาไปปั่นแล้วก็เอามา ผัดแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นการลวนแล้วกันนะครับเป็นการลวน ลวนให้เขากรอบนะครับเหลืองกรอบนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวสักครู่เราจะใส่ซอสแม็กกี้ลงไปนิดนึงนะครับผม อันนี้ครับปลาอินทรีเมื่อสักครู่เราก็แกะเอาก้างทิ้งแล้วนะครับอันนี้ครับเป็นชิ้นๆแบบนี้นะ ใช้เวลาหน่อยนะครับเมนูอร่อยๆนะครับ พอหมูเขาเริ่มกรอบเหลืองแล้วเราก็ใส่ปลาอินทรีลงไปคั่วนะครับเพื่อน อ่าขยี้ขยี้หน่อยไม่ต้องให้แหลกหมดหรอกครับอันไหนที่ชิ้นใหญ่เกินก็ ใช้ตะหลิวบี้ๆเอานะครับ เห็นไหมครับจะสังเกตว่าแห้งเลยนะครับ น้ำมันก็ไม่มีแล้วนะครับ อ่าจากนั้นก็เติมน้ำตาลไปนิดนึงน้ำตาลทรายไปนิดนึงนะครับคั่วคั่วคั่วไปเลยเลยครับ หอมครับหอม อ่าแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวลงไปนะครับคลุกเคล้าไปนะครับ อ่าจากนั้นก็ตักใส่ชามไว้นะครับ อ่าแล้วก็ตั้งกระทะใหม่อ่านะครับใส่น้ำมันไปนิดนึงแล้วก็ใส่พริกที่เราโขลกไปนะครับพริกเราจะโขลกรวมกับกระเทียมด้วยนะครับ อ่าจากนั้นก็ใส่ก้านคะน้าลงไปนะครับ ก้านคะน้าอ่อนมากเลยนะครับเพื่อนๆใครที่ชอบทานก้านคะน้านะครับ เติมซอสน้ำมันหอยเป็นนิดนึงนะครับ ก็เป็นการปรุงใหม่นะครับเป็นการปรุงใหม่นะครับ อ่า ซอสปรุงรสหน่อยนึงนะครับผม น้ำตาลทรายนะครับรสชาติที่เราชอบนะนะครับผม อ่าแล้วก็ตามด้วยใส่ใบคะน้าลงไปเลยนะครับ อ่านะครับ ผัดคลุกเคล้าไปนะครับผม อ่าเดี๋ยวผักเขาจะยุบตัวนะครับโดนความร้อนนะครับ ชิมรสชาติด้วยนะครับผมตามที่เราชอบนะครับ อ่าหยอดน้ำปลาไปหน่อยนะครับ ไม่อย่าหยอดมากนะครับผมเพราะว่าอ่า ปลาเค็มนะครับปลาปลาอินทรีเค็มมีความเค็มหน่อยแล้วนะครับอ่าแล้วก็โรยพริกไทยไปนะครับแล้วก็ผัดคลุกเคล้านะครับเพื่อน เราจะไม่ผัดให้น้ำเยอะนะนะครับเพื่อนครับผมอ่าเสร็จแล้วก็ตักใส่จานเลยนะครับอ่านี่ครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะโรยด้วยสิ่งที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะครับก็จะมีปลาอินทรีทอดอ่านะครับผมแล้วก็มี หมูสับอ่านะครับผมแล้วก็มีกระเทียมเนาะอ่านะครับผมนี่ครับอ่าเอามาโรยเลยนะครับ อ่าทานควบคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมอ่าแต่ละคำนะครับมีความ เรียกว่ากรุบกรอบนะครับผมแล้วก็มีความเค็มมีความหวานหน่อยๆนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ หาทานยากจริงๆนะครับเป็นสูตรพิเศษนะครับที่แอดต้อมแนะนำวันนี้นะครับ ทุกคนในครอบครัวก็จะชอบนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจช่องต้อม Channel ด้วยนะครับผมด้วยการกดติดตามช่องและกดไลค์หรือว่ามีข้อ ข้อคิดเห็นอะไรก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเวลาว่างๆก็ไป เที่ยวที่ไหนก็จะถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับผมมาทานข้าวด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับ